สวัสดีครับ ผมคณะนักร้องประสานเสียง BCG ครับ และนักเรียนโครงงานวิทยาศาสตร์กำลังไปออกรายการทันข่าวเช้า Good Morning Thailand ของช่อง MONO29 ครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านไปรับชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
อาจารย์สุภกิจ จิตคล่องทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย อาจารย์ชนันท์ เกียรติศิริศาสตร์ และอาจารย์สถิตสุขจงชัยพฤกษ์ พร้อมด้วยพี่ๆโครงงานวิทยาศาสตร์ และคณะนักร้องประสานเสียงวง BCC Glee Club ได้รับเชิญจากช่อง Mono 29 สัมภาษณ์สดในรายการทันข่าวเช้า Good Morning Thailand โดยทาง BCC ETV ได้เก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ตั้งแต่การเดินทาง รวมถึงเทปบันทึกรายการมาให้ชมกันด้วยครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับ
กลับมาในช่วงนี้นะครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของทันข่าวเช้าช่วงนี้สีสันบ้านเราสีสันบ้านเราวันนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเราจะมีเด็กอัจฉริยะเด็กเก่งน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยวันนี้มากัน2กลุ่มนะครับที่บอกว่าอัจฉริยะมากๆเพราะว่าไปคว้ารางวัลระดับโลกมาจากต่างประเทศนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นนักร้องประสานเสียงก็คว้าแชมป์มาเหมือนกันกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโครงการวิทยาศาสตร์ก็คว้าเหรียญทองมาเหมือนกันวันนี้เราจะพูดคุยกับพวกเขาทั้งสองกลุ่มนะครับผมรับหน้าที่คุยเรื่องของวิชาการหน่อยละกันนะฮะตรงนี้เราจะพูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จวันนี้มีท่านผู้อำนวยการมีอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็น้องๆนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะฮะเป็นรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติตอนนี้ทุกคนอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับสวัสดีท่านผอ.สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีน้องๆทั้งสองท่านด้วย
สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นน้องๆ แล้วก็คณาจารย์จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะคะแนะนำสองหนุ่มพระเอกของเราหน่อยตรงกลางค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ กว้านสกุลครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพิมาองค์ทวีเกียรติครับ
ครับแล้วก็ทางด้านนู้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะท่านผู้อำนวยการนะครับท่านอาจารย์สุภกิจคล่องทรัพย์ผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนี้นะฮะท่านอาจารย์ชนันท์เกียรติสิริศาสตร์นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทั้ง4ท่านสุดยอดมากเลยเหรียญทองขออนุญาตถามน้องๆก่อนนะฮะเจ้าของผลงาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนที่ประกาศผลแล้วรู้ว่าเราได้เหรียญทองเนี่ยแล้วระดับโลกเนี่ยรู้สึกยังไงฮะเปเปอร์ครับ
อืม
ครับก็มันก็ต้องรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าคือ
ใช่
iSwim นะครับเป็นรายการแข่งขันโครงงานทางสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดของโลกอะครับ
ครับ
คือมันมีทีมที่แข่งประมาณ 62 ประเทศนะฮะจาก
62ประเทศ
ใช่ครับจาก 62 ประเทศก็คือรู้สึกภูมิใจด้วยครับที่แบบสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน
เราได้เหรียญทองนี้เขามีทั้งหมดกี่ทีมฮะ
กี่ทีมคะ
มีประมาณแต่ละสาขาเขาจะแบ่งเป็น 3 สาขาครับแต่ละสาขาได้ประมาณ8
ครับ
ถึง 10 ทีมครับ
แล้วเราก็ได้เหรียญทอง
ใช่ครับ
แน่นอนตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นอยู่แล้วครับ
ดีใจ
เห็นบอกว่ารวมๆกันแล้วนี่แข่งกันเกือบ700ทีมเลยใช่
น้องแชมป์มา
ใช่ครับประมาณ 600 กว่าๆ660อะครับ
ไหมคะแต่ว่า โอ้โหเยอะมากนะคะ
น้องแชมป์ล่ะครับ
ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้รางวัลนะครับ เพราะว่า ผมทำงานมาประมาณ1 ปีเต็มแล้วครับ แล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยครับ ที่ได้เหรียญทองมาเนี่ยครับ
โครงงานนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ใช้เวลา1 ปีเต็ม
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะและโครงงานนี้สุดยอดมาก
ต้อง ใช
เดี๋ยว่ถ้าเราจะได้ถามถึงรายละเอียด
ต้องถามทางอาจารย์ธนานะคะเห็นบอกว่าโครงงานนี้เนี่ยกว่าที่เด็กไทยจะทำผลงานได้ถึงเหรียญทองเนี่ยยากมากๆครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของทางโรงเรียนเลยหรือเปล่าคะที่ได้รางวัลขนาดนี้
ครับใช่ฮะครั้งแรกของโรงเรียนฮะแล้วก็เป็นครั้งที่2ของประเทศไทยในรอบ6ในรอบ10ปีนะฮะ
โอ้โห
6 ปีมานี้เรายังไม่เคยได้รับเหรียญทองเลยฮะนี่เป็นทีมแรกครับ
อืม ครับ
โอ้โหดังนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จที่เหนือกว่าความคาดหมายเลยนะคะดังนั้นต้องหันมาถามทางท่านผู้อำนวยการหน่อยค่ะว่าพอรู้ว่าจะมีการแข่งขันตรงนี้เกิดขึ้นทางโรงเรียนเองให้การสนับสนุนกับผลงานของน้องยังไงบ้างคะ
ครับ
คือโดยปกติที่ผ่านมาเนี่ยคือโรงเรียนเราก็คือพยายามส่งเสริมเด็กทางด้านในความสามารถในศักยภาพของเขาในแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือพอเรารู้ว่าเด็กเรามีความสามารถเขาสามารถไปในถึงระดับเวทีระดับโลกระดับสากลได้เนี่ยคือเราก็ส่งเสริมเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ก็คือผ่านทางการสนับสนุนผ่านทางคุณครูที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นกระบวนการที่ใช้เวลามาตลอดเวลาฮะกว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่า คือผ่านอะไรกันมาเยอะทั้งผู้บริหารเองทั้งโรงเรียนเองทั้งคุณครูทั้งเด็กนักเรียนที่ทำเอง
อืม
ครับ
ค่ะ
จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องมากันเรื่อยๆ
ครับนะฮะนี่ก็เป็นการสนับสนุนของทางโรงเรียนอ่ะทีนี้ต้องอยากรู้แล้วแหละคุณผู้ชมครับว่าโครงงานที่ว่าเนี่ยมันพิเศษแล้วมันสุดยอดยังไง
อืมค่ะ นั่นสิคะ
สุดท้ายแล้วคว้าเหรียญทองมาได้อยากให้อธิบายหน่อยทั้งสองคนเลยฮะโครงการที่เราทำมามันคืออะไรครับ
อืม
คือแรกเริ่มอะครับพวกผมมองเห็นถึงปัญหาช้างเร่ร่อนครับว่าช้างเร่ร่อนคือช้างที่ถูกบังคับให้ใช้งานอย่างหนักอะครับ
อืม
คือผมอยากจะแก้ปัญหาตรงนั้นครับผมก็เลยมองไปถึงสาเหตุที่มันนำมาสู่ช้างเร่ร่อนครับคือ
ค่ะ
ครับ
ผมมองว่าสาเหตุหลักคือการที่ผู้เลี้ยงช้างมีรายได้ต่ำอะครับ
อืม
ผมเลยอยากจะเพิ่มรายได้ของผู้เลี้ยงช้างครับซึ่งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาช้างเร่ร่อนครับ
ครับ
ผมเลยมองครับมันจะมี มีมูลช้างครับที่มันไม่เกิดประโยชน์ฮะผมเลยลองไปสังเกตดูครับแล้วเจอว่าจริงๆแล้วมันมีเส้นใยพืชอยู่ครับ
น้องไปสังเกตขี้ช้างเหรอฮะเอา
ใช่ครับ
โอ้
ง่ายๆอ๋อไปดู
โหสุดยอด
ครับ
ว่ามันจะสร้างอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ
สุดท้ายก็พบ
ครับพบว่ามันมีเส้นใยอยู่ในนั้นนะครับแล้วในเส้นใยพืชเราผมก็สกัดเป็นเซลลูโลสออกมาครับ
อือหือ
มันเป็น compound ตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปสร้างเป็นกระดาษหรือว่าผ้าได้ครับแต่ว่า
อืม
ผมก็ลองสกัดดูครับแล้วทีนี้ในขั้นตอนการสกัดเซลลูโลสครับผมพบว่าสารเคมีที่มันใช้ในขั้นตอนการสกัดมันน้อยลงครับและเมื่อเทียบสมบัติเซลลูโลสจากพืชปกติกับเซลลูโลสจากมูลช้าง
ครับ
สมบัติเซลลูโลสจากมูลช้างมันก็ดีกว่าพืชครับ
อ๋อมีคุณสมบัติที่ดีกว่า
โอ้
ใช่ครับ
ดียิ่งกว่าด้วย
อ๋อ
เสร็จปุ๊บผมก็เลยเอาเซลลูโลสครับไปพัฒนาเป็นวัสดุทางการแพทย์ครับ
ครับ
แล้วก็เอาไปลองทดสอบเลี้ยงเซลล์จริงแล้วครับแล้วก็เลี้ยงขึ้นจริงๆครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
จากมูลช้าง
นี่มันถึงเป็นเหรียญทองไง
กลายไปเป็นวัสดุทางการแพทย์ได้เลยเหรอคะ
เออ นะฮะ
โอ้โหสุดยอดมาก
และที่จริงอ่ะใช้เวลา1 ปีอย่างที่ท่านผอ.บอก
ค่ะ
วันนี้น้องมาสรุปสั้นๆเนี่ยมันสุดยอดมาก1 ปีที่ผ่านมาน้องแชมป์เป็นยังไงบ้างหนักหนาสาหัสขนาดไหน
โอ้ <laughs> พี่อยากรู้จังเลย
ก็ ผ่านทั้งความยากลำบากแล้วก็ผ่านทั้งความผิดหวังมาครับแต่ว่า
ครับ
ก็ผ่านมันมาได้ครับแล้ว
ผิดหวังคือยังไงฮะ
ก็มีทั้งแลบผิดพลาดแบบนี้ครับ
อื
อืม
ก็ต้องทำใหม่หรือว่าแบบ
ม
มันไม่ใช่ทีเดียวแล้วประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ครับ
มันก็ล้มเหลว
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นตลอด1 ปีให้กำลังใจตัวเองยังไงโหพี่ว่ามันการยากมากเลย
มีทั้งอาจารย์แล้วก็ ทางโรงเรียนแล้วก็พ่อแม่ครับให้กำลังใจในนั้นเนี่ยครับ
นี่ ครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสนับสนุนด้วยเนาะ
เนาะในที่สุด
คือทุกภาคส่วนจริงๆนะฮะอย่างที่
ค่ะ
ครับ
บอกเนี่ยแม้แต่คือฟังแล้วคือคนที่ไม่ใช่เป็นนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรเนี่ย ก็จะมี question กับกลุ่มพวกเขาอะ
ค่ะ
แม้แต่คนขับรถเนี่ยเขาก็เฮ้ยทำไมจะต้องขับรถไปถึงอยุธยา
ฮะ
อืม
ขนขี้ช้างเข้ามาในกทมเพื่อจะ
อืม
แล้วก็มีครั้งหนึ่งพัสดุมาทางเลขาก็รับมาก็ไม่รู้
ว่าคืออะไร
ทิ้งขยะพวกนี้ก็ต้อง
โอ้
ไปตามล่า
ไปรื้อมาจากกองขยะอะไร
ครับ
โอ้โห
อย่างเงี้ย
สุดยอดจริงๆ
คือ กลายเป็นว่าแบบหลับตื่นนี่ได้กลิ่นมูลช้างวนเวียนอยู่ในตัวเองตลอดเวลานะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ทำจนกระทั่งสร้างผลงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยวินาทีที่ต้องไปอยู่ในสนามแข่งละเจอเพื่อนจากทั่วโลกเลยตอนนั้นกดดันไหมคะความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็มีทั้งความกดดันและความตื่นเต้นมากเลยครับตอนนั้น
แล้วเราบอกตัวเองยังไงคะถึงผ่านมาได้
อืม
คือแล้วก็ซ้อมมาแล้วครับแล้วก็
ครับก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ต้องทำมันให้ดีที่สุดนะครับ
อื
เต็มที่
ม
สุดท้ายสองคนประสบความสำเร็จวันนี้อยากบอกอะไรอยากขอบคุณใครไหมฮะ
ครับก็ ขอบคุณโรงเรียนครับที่ให้โอกาสพวกผมเสมอมาครับแล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ คอยอยู่ คอยตรวจงานคอยอยู่ข้างกันครับ
คอยตรวจงานโอเค
แล้วก็ผมมีฝากบอกน้องๆนะครับว่าผมมองว่าวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่เรื่องแบบไกลตัวครับคือถ้าเกิดเราลองเอา
ครับ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี้ยครับเช่นการสังเกตครับมารวมกับความรู้วิทยาศาสตร์ที่เราได้ในห้องเรียนนะครับ ผมว่ามันจะทำให้เกิดนำไปสู่โครงงานวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จได้ครับ
อืมโอ้สุดยอดน้องแชมป์ครับ
อ่ะแชมป์
ผมว่า
เชิญฮะ
นะคะ
อยากจะฝากถึงน้องๆว่าขอให้น้องๆมีความอดทนและความตั้งใจที่จะทำงานในสิ่งที่น้องๆรักครับสองอย่างเนี่ยครับจะเป็นตัวช่วยทำให้น้องๆประสบความสำเร็จได้ครับอย่างเช่นผมครับผมอดทนและตั้งใจในการทำโครงงานครับผมเลยประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ครับ
นี่แหละ
สุดยอดนะฮะความอุตสาหะและก็ความพยายามสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จท่านผอ.ครับสั้นๆตรงนี้ฮะหลังจากเราคว้ารางวัลนี้มาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าผลงานมาประสบความสำเร็จเราสานต่อเรามีแนวทางต่อไปสำหรับโครงงานวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้บ้างฮะ
ค่ะ
คือก็จริงๆในส่วนของเด็กๆเองหรือว่าคุณครูที่ทำเองเขาก็มีความตั้งใจที่จะ ต่อยอดอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของโรงเรียนเนี่ย ทุกโครงงานที่ผ่านมาที่ได้รับรางวัลหรือที่มันมีคุณค่าเนี่ยเราบอกเลยว่าอันดับแรกเลยคือคุณจดลิขสิทธิ์ก่อน
อืม
อืมสำคัญ
เราจดลิขสิทธิ์เราจดไม่ใช่เพราะว่าเราหวงแต่เราต้องการที่จะสร้างให้เด็กเองหรือว่าให้สังคมโดยเฉพาะสังคมไทยเนี่ยเห็นคุณค่าของคำว่า สติปัญญานวัตกรรมที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ ทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
ใช่
ด้วย
นั่นคือสิ่งที่โรงเรียนตั้งใจที่จะให้กับเด็กๆในส่วนของการต่อยอดทั้งในส่วนของโรงเรียนเองหรือภาครัฐเองเนี่ยเรายินดีสนับสนุนอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนเราก็สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะติดตามผลงานของน้องๆแล้วก็โรงเรียนต่อไป
ครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาปีหน้า เอาอีกนะฮะ
<laughs> เหรียญทองอีกไหมคะ
เดี๋ยวต้องเชิญมาอีกนะฮะเอาเหรียญทองมาอีกนะครับ
ครับ
ที่จริงถ้ารู้เบื้องหลังนะฮะก่อนจะมาเป็นมูลช้างเนี่ย เป็นอะไรมาก่อน
โอ้
วอร์ดประกัด
ครับ
โอ้โห
โอ้โหกว่าจะได้สุดท้ายออกมาอีกใช่ไหมฮะ
ปีที่แล้วได้รางวัลที่3ของโลกฮะ
โอ
อ๋อ
ค้รับ
แต่ว่า
อันนั้นใช้วอร์ด
ทำเกี่ยวกับวอร์ด
ครั้ง
ประกัด
ประกัด
อ่า
นั่นก็สุดๆแล้วเหมือนกันแต่นี่
ครับ
ครับ
สุดยิ่งกว่าอีกเดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าจะพิสดารขนาดไหน
แล้วปีหน้าจะสุดขนาดไหนเนี่ยฮะอาจารย์ เดี๋ยวรอติดตามปีหน้าขอบคุณน้องๆนะฮะขอบคุณท่านผอ.แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
ทุกท่านครับ
ะ
รับ
ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่เป็นเด็กเก่งเหมือนกันนะฮะมากลุ่มใหญ่หน่อยเดี๋ยวไปเจอกับคุณบอยแล้วก็คุณอลิสนะครับอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับกับรางวัลนักร้องประสานเสียงเป็นแชมป์โลกเหมือนกันเชิญเลยครับ
เอาละครับมานะฮะยังคงอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เก่งวิชาการไปแล้วมาดูกิจกรรมกันบ้างน้องๆเหล่านี้โอ้โหหันไปมากันเป็นแก๊งพูดแบบนี้ก็น่ากลัวนะมากันเป็นทีม
อืม เยอะมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอต้อนรับอาจารย์ก่อนนะคะสวัสดีท่านอาจารย์สถิตสุขจงชัยพฤกษ์สวัสดีค่
นะฮะ สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีครับ
ะ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์ด้วย
โอ้โหอันนี้เป็นน้องๆจากวง BCC
กรีครับ
คลิกครับ
กรีครับคือเป็นน้องๆที่ไปแข่งขันอะไรฮะอาจารย์ครับขับร้อง
ประสานเสียงนานาชาติครับ
ประสานเสียง โอ้อย่างเงี้ยเหรออาจารย์ฮะถามอาจารย์นิดนึงฮะระดับที่ไปแข่งขันในระดับอะไรฮะเขาเรียกว่า
<laughs> ระดับนานาชาติครับคือเขาจะมีจัดแข่งขันทุกปีฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องส่งซีดีไปให้เขาฟังก่อนแล้วเขาคัดเลือก
อ๋อ
โอ้
ถึงจะเข้าได้ครับ
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่สุ่มๆนี่ไปนี่เขาคัดออกอย่างนั้นไม่มีต้องส่งเทปไปก่อน
ไม่ได้
เขาคัดก่อนฮะถ้าไม่ผ่านเขาก็ ไม่ให้มาไม่ให้ไปครับ
ครับ
อาจารย์ค่ะน้องๆทั้งหมดกี่คนคะในวง
32 คนครับ
32คนแล้วกว่าจะมารวมตัวกันเนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
คือจริงๆโรงเรียนสนับสนุนเรามีตั้งแต่นักร้องเด็กประถมนะครับ
อืม คือแยกเป็นภาควิชาเรียนเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
เป็นกิจกรรมครับ
อ๋อเป็นกิจกรรม
อืม
ครับ
แยกดีมากๆเลยทีเดียว
ก็นักร้องมีตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนเลยนะครับมาพร้อมกับมิชชันนารีที่มา
อ๋อ ก็จะมีหลายๆรุ่นสืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับใช่
แสดงว่าอาจารย์ส่งแบบนี้มาหลายปีเหมือนกัน
หลายปีแล้วครับ
และแต่ละปีที่ผ่านมานี่ผลงานเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
ครับเราได้เหรียญทองครั้งนี้รวมแล้วทั้งหมด8เหรียญทองแล้วครับ
โอ้โห8เหรียญทองตั้งแต่
เยอะมาก
ส่งประกวดเข้ามา
ครับประมาณ6ปีได้ครับ
6 ปีได้
ครับ
ปีนี้แข่งกันทั้งหมดกี่ประเทศยังไงบ้างฮะ
ครั้งนี้สุดท้ายจะเหลือ6ประเทศครับจากมี14คณะเข้าร่วมแข่งขันครับ
อ๋อ แล้วก็คัดออกมาเป็น6ใช่ไหมฮะอันนี้พูดกับอาจารย์ไปแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกับน้องๆกันหน่อย
อืม เชิญตัวแทนน้อง
น้องๆสวัสดีครับเอาตัวแทนมาหน่อยสวัสดีเชิญเลยครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงรวมตัวกันได้ยังไงเนี่ย30 กว่าคนเนี่ย
อ๋อจริงๆทางโรงเรียนเราก็จะเป็นชมรมนะครับ
ครับ
ก็จะมีพวกเราก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาตั้งแต่ประถมครับ
ๆค่ะ
อืม
ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะมีการฝึกซ้อมตอนพักเที่ยง
อืม
ครับ
ก็จะเป็นระบบที่จะเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามานะครับ
ค่ะ
มาสมัคร
แล้วมีการแบ่งเสียงยังไงบ้างไหมฮะก็ต้องมีแบ่งเป็นโทนเป็นยังไงบ้าง
มีครับ
อ๋อ
อย่างในกลุ่มเราเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็นสี่เสียงครับก็จะเป็นเสียงเบสก็คือเสียงต่ำที่สุด
ครับ อ๋อเบสคนไหนเบสฮะเบสคนไหนครับยกมือหน่อยฮะเบสอ๋อเนี่ยเบส
อ๋อก็จะเป็นโทนนี้เป็นโซนนี
ตามสูตรนะฮะ แล้วมีโซนอะไรต่อ
ค้รับแล้วก็มีบาริโทนก็คือเสียงต่ำแต่สูงกว่าเบส
อ๋อโซนก็เบสเหมือนกันก็
ครับ
ค่ะ
มีเหมือนกันกลุ่มหนึ่ง
แล้วก็มีเทเนอร์
ครับ
หนึ่งก็คือเสียงสูงที่สุดของผู้ชาย
อื
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเทเนอร์สองก็คือเสียงที่สูงกว่าบาริโทนแต่ต่ำกว่าเทเนอร์หนึ่ง
ม
อ๋อครับก็แบ่งกันเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมีเพลงมาร้องด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
เพลงชื่ออะไรคะวันนี้
ครับ
ก็เราจะมีเพลงอยู่2เพลงที่จะมาโชว์นะครับก็คือ
ค่ะ
ครับ
เพลงแรกจะเป็นเพลงของอิตาลีก็คือเพลง Exultate Giusti กับอีกเพลงหนึ่งก็คือจะเป็นเพลงท้องถิ่นของเรา
โอ้โห
อ่า
เพลงที่เราน่าจะคุ้นเคยคุ้นหูกันก็คือเพลงรำวงเมดเล่ครับ
ครับ ครับงั้นเอาเพลงแรกก่อนนะอาจารย์ครับ
อืมเพลงแรกก่อน
ครับ
เดี๋ยวลองดูเป็นของอิตาลีนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับเพลงศาสนาครับ
เดี๋ยวเชิญครับ
Exultate iusti in Domino rectos descet quo laudatio. Confite mini Domino, confite mini Domino, in cithara. Confite mini Domino, in cithara. Salterio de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  Simulano.
Cantate Cantate Cantate
โอ้โห
สุดยอดมากๆไพเราะและก้องกังวานสุดๆเลยค่ะ
เดี๋ยว เคลิ้มผมมาอยู่อาจารย์อยู่อย่างเงี้ยฮะเหมือนลอยขึ้นฟ้า
เนาะเพราะมากๆจริงๆค่ะถามอาจารย์อีกนิดนึงเราใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมคะก่อนที่จะไปประกวดระดับนานาชาติเนี่ย
ประมาณ1 ปีครับ
1 ปีน้องๆต้องซ้อมทุกวันอย่างหนักเลยใช่ไหมคะ
ครับเราก็เริ่มจากคัดเพลงก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเพลงง่ายเนี่ยในสายตากรรมการก็ร้องดีแค่ไหนก็ไม่มีทางได้เหรียญทองนะ
ครับ
ค่ะ
พอเลือกเพลงก็สำคัญครับ
นี่แล้วก็คว้ามาแล้ว4รางวัลของปีนี้สุดยอดมากทีเดียวนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มีเพลงทิ้งท้ายด้วยปิดท้ายรายการของเรา
อืม ยอดจริงๆ ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากวลีบูติกนะคะแล้วก็ Adidas ด้วยขอขอบคุณ
ครับ
อาจารย์มากๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่วันนี้มา
ขอบคุณด้วยนะครับอาจารย์ครับ สุดยอดมากครับน้องๆนะฮะ
รายการของเราสุดยอดจริงๆเนาะ
ครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะปิดท้ายเพลงอะไรฮะ
รำวงเม็ดเล่ครับ
รำวงเมดเล่จัดกันไปเต็มๆปิดท้ายรายการวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับอาจารย์ฮะเมดเล่ขอแบบมีลีลา
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง โอ้ยแสงเทียนสองลายา ลอยกระทง ยา สองลายา รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง มาเยือนสองลางามไป ลอยกระทงงามแสงเทียนเยือนสองลางามไป รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจปะระดัง